เชื่อว่าไม่ถอยแล้วแล้วแกมีลูกรอดักเนี่ยแหละครับพี่อาลีแหมหวาดเสียวครับ
ครับมีหมัดนี่คอยบวกอยู่ตลอดปลายยกที่สองนั้นแพรวพราวก็เริ่มที่จะเดินเบียดแล้วนะครับเบียดเข้าไปต่อยท้องต่อยหน้าตามสไตล์นะครับแล้วก็มีแข้งซ้ายดูจังหวะการโอ้โต้คืนแต่ละเม็ดนะครับแวววาวนี่ก็ออกได้ดีนะครับทั้งแข้งซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายครับ
อย่าลุกไปไหนครับแฟนมวยนี่ครับโชว์เหลี่ยมเลยครับเคลียร์ล่างง่ายๆเลยครับแวววาว เกมน่าจะเดือดตั้งแต่ยกนี้เป็นต้นไปครับอ่ะประครับแพรวพราวครับเดินซ้ายครับ แวววาวนี่กระดูกประสบการณ์ที่หายห่วงครับ ชก muaythai มานี่ ถ้ารวมต่างจังหวัดนี่เป็นร้อยไฟนะครับ
โอ้โหนี่ครับมาสงครามศอกเริ่มเริ่มก่อขึ้นมาแล้วครับเนี่ยครับเดี๋ยวดูว่าทั้งหมัดทั้งศอก ว่าคุณหมอนี่เย็บแผลคู่แรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้อาจจะมีใครที่มาเสียโฉมหรือเปล่า
แข้งซ้ายยาวๆเริ่มมาแล้วนะครับแพรวพราวขยับเข้าไป ต่อยหมัดซ้ายเตะซ้ายดูนะครับโอ้แวววาวนี่ก็ขยับขยับแล้วก็มีหมัดซ้ายนี่คอยบวกอยู่ตลอดดูว่าเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยแวววาวนั้นได้เปรียบแน่ก็อยู่ที่การยืนระยะแหละครับมวยคู่นี้
แพรวพราวเป็นนักชกอีกคนหนึ่งนะครับที่ต่อยกับมวยทรงไหนสนุกหมดครับเพราะว่าระบบการป้องกันตัวของตัวเองไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับอ้าวศอกไปแล้วนะครับใกล้ๆอ่าบิดไปตีเข่าแวววาวกดแขนไว้กดไว้กดไว้ครับอ่าตีได้ไหมพยายามจะตีหน้าขาตีคืนเลยครับกรรมการเกิดไกลแยกครับ
โอ้โหนี่ครับครูเอกนำรายการประจำค่ำคืนวันนี้มาเชื่อเหลือเกินครับไม่สร้างความผิดหวังให้ท่านผู้ชมแน่นอนครับ อ่ะแพรวพราวขยับ นี่ครับมาซ้ายแวววาวมาซ้ายซ้ายหลุดซ้ายหลุดซ้ายหลุดโดนจิ้มท้องไปต้องประคับ
เรียกว่าออกเหมือนกันนะครับแต่ว่าออกนี่เนื้อเนื้อเน้นเน้นแวววาวชกในเกมตั้งรับก็จริงแพรวพราวนี่จะหลุดจะหลวมไม่ได้นะครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายยังอันตรายอยู่ตลอดสำหรับแวววาวแพรวพราวก็บวกอยู่แล้วนะครับผู้พิชิตความเจ็บปวดอีกคนหนึ่ง
อ่ะนี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่บีบหัวใจแฟนมวยครับแข้งขวาอ่าหมัดพยายามจะออกรบกวนซ้ายครับแวววาวหลังไม่พิงเชือกครับพิงเชือกไม่ได้นะครับแหมเดี๋ยวเป็นเป็นเป้านิ่งครับตั้งป้อมรอที่จะบวกครับแพรวพราวหมัดมา ศอกยังไม่โดนครับ
อ่ะนี่ครับมาไม่สนเบียดติดเข้าไป เสียบเข้าไปแพ้โอ้ยศอกไม่โดนครับ <laughs> โอ้โหดูครับทั้งคู่นี่เวลาออกอาวุธแล้วได้ลุ้นเลยครับหวาดเสียวหวาดเสียวครับ
เรียกว่าออกนี่ออกทั้งตัวเลยนะครับฟันศอกนี่ก็ทิ้งทั้งตัวเหมือนกันเริ่มจะใช้หลักเหลี่ยมความเก่าแล้วนะครับแวววาวตอดเล็กตอดน้อยมีเขี่ยล่างด้วยแพรวพราวชักจะโมโหเบียดเข้าไปออกแข้งซ้ายโอ้ยขยับหลอกแล้วก็ออกวางซ้ายโต้คืนสวยเหมือนกัน เอาละครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวมา
มวยมันสนั่นเมืองของเราครับขอบพระคุณครับท่านอุตตมะสาวนายนครับหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยคุณสุรนันท์เวชชาชีวะคุณอภิชาติจรัสโภคาและคุณพงศพัฒน์กตะคุณวิสิทธิ์ขอขอบพระคุณครับอ้าวตามกันต่อยกสี่มาหวาดเสียวตั้งแต่ต้นยกเลย
เอาละครับความเดือดนี่มาให้เห็นแล้วนะครับเบียดกันใครดีใครอยู่นะครับบวกหมัดกันโอ้โหแวววาวนี่มียาฉีดเข็มแรกมา หนึ่งแสนบาทเหมือนกันเบียดเข้าไปเอาแพรวพราวนี่ชวนทะเลาะแล้วนะครับทั้งหมัดทั้งศอกดูนะครับโอ้แวววาวนี่มีโต้ตลอดเหมือนกันเอาอย่านิ่งครับนิ่งไม่ได้นะครับต่อยกับแพรวพราวนี่มานี่เขามาเป็นชุด
เอาละครับแม่เกมเกมดวลเดือดแล้วครับยกนี้ยกสี่ออกอาวุธไม่ชัดเจนกรรมการแยกโอ้โหตอนนี้นี่บวกกันแล้วเอามัดกระสอบเอาละครับแม่แพ้สนามเตรียมตัวซ้ายจิ้มได้เอาคืนยังไงครับคืนยังไงโอ้โหเราเร้าใจเลยครับพี่บอล
โอ้โอ้โหนี่ครับมามีโอกาสมีโอกาสโดนกรรมการนับทั้งคู่มาบวกกันแบบนี้บวกกันแบบนี้มาใครพลาดก่อนครับพี่อาลี
โอ้โหต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับแต่ว่าดูว่าเบียดกันปะทะกันไปแล้วนี่ดูนะครับโอ้ยออกอาการด้วยกันทั้งคู่นี่นะครับยืนสดกันใครดีใครอยู่โอ้โห เอาละครับเมาเหมือนกันครับปาครับ
อ้าววูบวาบวูบวาบขาวูบวาบขาปัดตอนนี้ขาปัดเป็นเลขแปดแล้วครับแวววาวเหวี่ยงไปศอกมาเอามาบวกไปเอาละครับใครใครอยู่ใครไปโดนอีกแล้วปะครับเอาหมัดซ้ายหมัดขวามาเหวี่ยงเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับ
โอ้โหใจพันเปอร์เซ็นต์ด้วยกันทั้งคู่ใครหล่นก่อนใครหล่นก่อนโอ้โหนี่ครับคู่เดือดมวยมันสนั่นเมืองมวยรอบสร้างอนาคตไทยสร้างอนาคต muaythai แวววาวแพรวพราวแวววาวแพรวพราว
โอ้โหคู่นี้นี่ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยนะครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่นะครับในช่วงต้นยกนี่ทำท่าไม่ดีแวววาวแต่ว่าปลายปลายยกนี่มาเอาคืนโอ้แรงขึ้นมาอีกแล้วนะครับ แพรวพราวเปลี่ยนเข้าไปโอ้โห เร้าใจจริงๆครับ
สุดมันครับสุดมันแห่งปีมาซ้ายมาเอาบวกศอกคืนมาแวววาวเอายัดเข่าเข้าไปบวกศอกมาเอาละครับใครใครปลายยกสี่ใครครับใครอยู่ใครไปใครจะคว้าแต้มในมวยรอบครับ
โอ้โหนี่ครับมาคู่เดือดคู่เดือดอย่างน้อยประจำเดือนมาครับคู่นี้โอ้โห นี่ครับมาใครดีใครอยู่ใครดีใครอยู่แดงสุรินทร์น้ำเงินอุบลโอ้โหนี่ครับมาอือหืออือหือ
โอ้โหอาการไม่ค่อยดีเหมือนกันครับแพรวพราวโอ้เอ้ายัดขึ้นไปยัดขึ้นไปโดนหักอ้าวล้มลงไปล้มลงไปครับโอ้โหสุดมันเลยครับสิบวิสุดท้ายเอ้ายกสี่ปลายยกสี่เอามาเดินเดินมาแต่ว่าดูดูระบบการป้องกันตัวนี่แม่แพรวพราวจะละหลวมหน่อยครับหมดยกสี่ครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นอันห้าครับ ครับสามนาทีสุดท้ายครับแพรวพราวกับแวววาวใครจะคว้าแต้มในมวยรอบครับ
เอาละครับมาเร่งตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับแพรวพราวเล่นวงในนะครับยกนี้นี่ออกมาปล้ำในโอ้แวววาวนี่พยายามไล่แขนนะครับตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนมาสู้กันใหม่กลางเวทีดูแพรวพราวเบียดเข้าหาเลยนะครับกระโดดเข้าใส่ดูวงในตีเอาตีได้ไม่ได้ตี แวววาวก็ต้องโต้นะครับไปหยุดไปรับไม่ได้นะครับเอาแรงขึ้นมาอีกแล้วนะครับทั้งลำตัวทั้งวงใน
โอ้โหนี่ครับมาปะครับมหาภัยมายกห้ามาดูเลยครับอาแต่ว่านี่ครับมาน้ำเงินรอดักรอโต้อยู่ครับแวววาวโอ้โหมาถึงตรงนี้คู่ขี้คู่ขี้สูสี อยู่ที่ปะคาบครับมาจะเดินเต็มเกียร์ได้หรือเปล่า
เอาละครับตอนนี้พยายามจะเร่งเกมเป็นการใหญ่แวววาวก็มั่นใจนะครับมาชกในเกมตั้งรับไม่ปะทะด้วยมีลูกทีบคอยสกัดเอาไว้ดูครับวงในก็ล็อกเอาไว้เลยครับทำให้ปาคาร์ฟนี่ ยังตีไม่ได้แต่ก็ทีมงานบอกให้เดินให้ชนอย่างเดียวครับ
อ่ะนี่ครับมา จะอาศัยลูกชัดเจนปะครับมาดูมาไม่มีใครเสียเปรียบโดนหักล้มลงไป โอ้โห มาถึงตรงนี้ครับ ว่าอีกประมาณครึ่งยกครึ่งยกสุดท้ายครึ่งยกสุดท้ายมาหาตัวผู้ชนะอยู่หาตัวผู้ชนะอยู่
โอ้โหก็พยายามจะฮึดจะเร่งเต็มที่เหมือนกันปาครับเบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในดูว่าแวววาวอาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือเบียดเข้าไปคอยคอยล็อกเอาไว้ล็อกเอาไว้แวววาวจับได้ตีตีโอ้โห ชุดนี้ก็ทำได้ดีแล้วครับเอาแล้วครับเกมการชกนี่ในเวทีนี่เชียร์กันสนั่นเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาท่านผู้ชมชอบแบบไหนชอบแบบไหนโอ้โห มาเรียกว่าเดินไม่หยุดเลยฝ่ายแดงครับแต่ว่าอาวุธสวยงามรอดักรอโต้นี่น้ำเงินน้ำเงินโอ้โห มา ช็อตสุดท้ายใครจะได้โอ้โหนี่ครับ มาอืออึงเลยครับตอนนี้
โอ้โหสถานการณ์นี่ยังถือว่ายังสนุกนะครับยังอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ดูอีกหนึ่งนาทีดูว่าแพรวพราวจะเร่งได้หรือเปล่าแต่แวววาวนั้นมั่นใจนะครับชกในเกมตั้งรับนะครับเข้าในนี่ก็ล็อกเอาไว้กอดเอาไว้คุมเกมไปเลยครับ
อ่ะนี่ครับมา ที่มุมแดงบอกขออีกชุดเดียวอีกชุดเดียวอือหือแต่ว่าแวววาวครับโอ้โหรวบไว้รัดไว้อ้าว นี่ครับมาเหลืออีกประมาณยี่สิบวิยี่สิบวิสุดท้ายอ้าวปะครับเดินเข้าไปเดินเข้าไปอือหือแต่ว่าแวววาวไม่อยากจะเล่นด้วยแล้วครับตอนนี้
โอ้โหนี่แหละครับทั้งหมัดทั้งเข่าพยายามจะเร่งอย่างเต็มที่ แวววาวนี่ กันแล้วนะครับคอยบังคอยโต้ไม่สนล็อกเอาไว้ดูตั้งตีนะครับอู้แต่ว่าแพรวพราวก็พยายามฮึดนะครับทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบสมศักดิ์ศรีจริงๆเลยครับครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
โอ้โหวันนี้สุดมันเกินบรรยายเลยครับครูเอกนำรายการอ่ะนี่ครับเดี๋ยวอีกอึดใจเดียวเดี๋ยวจะรู้แล้วครับ สองคะแนนจะไปอยู่ที่ใครครับ ฝ่ายแดงแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าน้ำเงินแวววาวววังพรมครับ โอ้โหวันนี้นี่ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมเลยครับ น้ำเงินครับแวววาวววังพรมวันนี้คว้าสองคะแนนแรกไปครับในมวยรอบสร้างอนา